เป็นไรทิศ ปั่นให้มาตรฐานนะนะจะไปถอนขนไก่ไว้รถเหยียบเออ รถตีเทือกมันจะบ่นเอาอีกนะ นกขยางนี่ก็จริงๆเนาะหากินกัน ชีวิตชาวนาครับทำไปเรื่อย วันนี้ว่าจะทำสักห้าไร่อะ น้ำไม่ทัน เสมอก็หางไปหนึ่งตัวแล้ว ทุนน้อยก็ทำน้อยทุนเยอะก็ทำเยอะ ไม่ต้องไปฝืน ฝืนไปแล้วมันจะเข้าดากเรา พอให้มีข้าวกินไม่ต้องไปซื้อเขานี่ก็โอเคแล้ว นี่ร่องเหมืองนี่มีแต่ผักบุ้งนั่นนี่ร่องเหมืองนั่น รถไถดึงน้ำเหมืองลงมาอีกแล้ว เมื่อคืนฝนตกนะ แต่มันตกไม่แรงมันตกเรื่อยๆไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ช่วยดับฝุ่น เออ เอาก็ดับความร้อนลงมาหน่อยนึง ไม่ได้ตกแรงนะครับตกเรื่อยๆ ฝนลินๆตกถึงประมาณ ตีหนึ่ง เรื่อยๆนอนฟังอยู่ ไม่ได้ว่ามาโฮโฮโฮนะ <laughs> ไอ้เราก็นึกว่ามันจะมาแบบนั้น โอ้ถ้ามาแบบนั้นนะ ทำได้หมดแหละนะ ไม่ได้มาแบบนั้นนะสิ พื้นนามันไม่ค่อยเสมอกันนะครับ ไอ้ตรงที่มีน้ำก็มีน้ำ ไอ้ตรงที่น้ำไม่ถึงก็ไม่ค่อยจะถึง อัดเสมอลงอีกสักวัน แต่พอหว่านแล้วก็ต้องปล่อยน้ำออกอยู่ดีเลยครับ ไอ้น้ำที่ต้องการเนี่ยสี่วันห้าวันแล้วไม่ได้ต้องการเลยทีนี้ อ้าว ฝากกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก